สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับกับเกม Seven Knights 2 นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชานะครับ ID ของเพื่อนๆใน live stream ผมนะครับก็เดี๋ยวจะใช้ความเชื่อในการเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าความเชื่อที่ผมใช้ในการเปิดใช้ความเชื่ออะไรนะครับและจะได้ตัวแดงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มานะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มคริสกันนะฮะ อีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวเราก็จะการันตีแล้วนะฮะสำหรับ ID ของคุณยูรินะครับ หวังว่านะครับหวังว่า2โรนี้นะครับคริสจะออก คริสจะออกนะครับถ้าคริสไม่ออกก็เป็นไอรีนโพลีน่าแล้วกันนะสำหรับคุณยูรินะครับก็กดทีเผลอไปเลยละกัน ไหนๆเราก็มีเพชรพอการันตีแล้วใช่ไหม มา โรนี้ล่ะฮะ โรนี้แหละครับจะมาตัวเดียวหรือ2ตัวหรือจะมาแดงบวกแค่ตัวเดียว รุ้นเลยปะ ก็ไปก่อนเลยละกันทำไมดึงช้าเพื่อนเพื่อนดึงช้า เฮ้ย ฮัลโหลฮะ ผ่านแล้วฮะเข้าไอดีได้เลย ลูกแก้วฟ้าครับ แตกแดงเข้ามาครับจังหวะนี้ เฮ้ย อันตราย บอกเลยฮะ กดเลยครับ คลิกนะถ้ามาตัวแรกแปลว่าตัวใหม่นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวแรกหวาดเสียวนะครับบอกเลยไป แตกแดงก็มาครับ ด้วยหอกนี้ฉันจะสู้เพื่อเธอฮะ ไอรีนโปดีน่าปะ ไอรีนป้า ใช่ไอรีนที่คุณอยากได้ไหมฮะ คุณยูริ ใช่ไอรีนที่คุณยูริอยากได้หรือเปล่าครับ หรือผิดลีนฮะ เอ้ยพวกคุณน่ะเป็นคนไม่ดีรู้ป่ะ ผมว่าขอโทษด้วยครับ <laughs> ซึมฮะ skip ไปเลยฮะโอ้โหเอ้ยใช่ เฮ้ยได้นะ ได้นะเป็นตัวที่ยังไม่มีนะครับคุณยูริเอาไปลง PVP ได้นะครับ ไอรีนป้านะครับเลเวล36ก็ลง PVP ได้แล้วนะครับโคตรเดือด จริง เรามาต่อไอดีที่2กันนะครับสำหรับการสุ่มกาชาคริสนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ชิมรางไปก่อน1ใบนะครับชิมรางเอ้ยไม่เอาไม่ต้องชิมรางนะครับ ไป เมื่อกี้เราได้ไอรีนไปแล้วใช่ไหมครับรอบนี้ขอเป็นคริสละกันนะ รอบนี้เป็นคริสในกันนะ ทองไปก่อนเลยครับ1ฮะ เราจะเปิดแบบรวดเร็วครับแต่ว่าเร็วไม่มากครับเพราะว่าเราต้องรุ้นเลยฮะ เพื่อนดึงไวๆได้ปะ ทองไปแล้ว2ครับ ผมว่าผมต้องไป เล่นของหน่อยแล้วครับ ไปเล่นของกันไปเล่นของกันครับ ไปหา E Arena ก่อนนะฮะไปเล่นของก่อนนะครับ มาไปเล่นของก่อนครับ เรเชลครับใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นนะ เพิ่งเคยเห็นมาแตกแดงเรทการันตีจะบ้า เดี๋ยวไปเล่นของก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มจังหวะที่เราเจออีเรน่าพอดีเนี่ย ขอพรก่อนนะขอพรนะครับ ไปเล่นของกันหน่อย ถ้าเกิดว่าได้นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์พอตัวอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าได้เนี่ย สุดท้ายแล้วแม้จะย้อนเวลากลับไปนะครับ เพื่อค้นหาคำตอบนั้นนะครับอย่าใจร้ายกับผมเลยฮะ ท่านเอเรนาผมกลับมาแล้วครับท่าน เป็นไงผมเอารูดี้กลับมาแล้วเนี่ย เน้นอีหนักๆฮะใช่ฮะต้องเน้นอีหนักๆนะครับเราต้องคุยสัก 2-3 คำนะครับก่อนจะเข้าไปสู่นะครับ ยังคงมีคำตอบใดๆที่เหมือนเคยสินะครับ แต่เราคงบอกว่าผมเชื่อในท่านครับและละทิ้งทุกอย่างไปแล้วแท้ๆผมเชื่อในท่านเอเรนานะครับเชื่อในเอเรนาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดไปเลย อีนึกว่าจะออกค้างเมื่อกี้ เฮ้ยออก เฮ้ย วันเดอร์ เฮ้ย วันเดอร์เฉย วันเดอร์ครับดูเรทเฉยเลยฮะ อีเอเรนาของจริงฮะ ผมบอกเลย ตบมือยังครับ ตบมือดิครับรออะไร ตบมือฮะตบมือตบมือฮะ รออะไรกันครับ ออกเฉย เย็ดแค่ ไม่แดงด้วยนะครับแตกฟ้าครับเมื่อกี้ลูกแก้วเป็นสีฟ้าใช่ปะ ฮะ ทำไมไม่เป็นไอดีผม พระเจ้า ต่อไหมครับคุณชิดเอาต่อไหมครับ ยังเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งไหมครับเอาต่อไหม ต่อไหมฮะต่อไหม เราไม่ดีทิ้งครับหลุดเรทใช้ไม่ได้ฮะ ต่อไหมครับคุณชิดต่อไหมครับถ้าคุณชิดต่อผมจะกดต่อเลยครับอุ๊บรหัสหลักตัวเองไม่เคยออกนะครับ จริงครับรหัสตัวผมเองไม่เคยออกเลยอะ อะไรวะเนี่ย เกิน ขอพรจากเอเรนาต่อเลยครับยาวๆจัดไปฮะ แต่มันออกมาแล้วนะแต่มันออกมาแล้วครับ โลแรกด้วยนะประเด็นเอ้ยใช่โลแรกว่าโลที่3แบบโลที่3แตกแดงเฉยเลยครับ ถือว่าคุ้มแล้วนะคุ้มแล้วครับ ที่เหลือก็แบบชิวๆแล้วนะ เอเรนาคงจะให้ต่อนะครับ ไปตั้งหลักก่อนไปตั้งหลัก ก่อนนะครับ เรากลับไปมองเยเรนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับเยเรนานะฮะ กลับไปด้วยคำเดิมครับแล้วก็เราจะต่อยาวๆเลยนะครับ โรคนะถูกแปดเปื้อนไปด้วยศิราแห่งการทำลายล้างไม่ใช่หรือไง สุดท้ายแม้จะยอมด้วยรากลับไปก็ยังเลือกอย่างเดิมอีกเหรอ ขำไปเลย ตกใจเลยฮะเมื่อกี้ ผมจำได้เลยคำว่าเทราของวันเดอร์ เราจะค้นหาคำตอบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตู้คิสถ้ารุดเลทโอกาสออกแดงบวกแทบจะเท่าตัวแดงธรรมดาเลยครับ ผมไม่เคยได้แดงบวกเลยครับ ท่านเอลิน่าครับ ผมกลับมาแล้วครับ กลับมาด้วยคำตอบเดิมนะครับ ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ตัวแดงท่าน ยังคงไม่มีคำตอบใดๆอีกเหมือนเคยสินะครับ พร้อมแล้วครับ ผมเชื่อในท่านและรัฐที่ทุกอย่างแล้วแท้ๆครับ ด้วยคำคำเดิมนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มา ไป ห้องรอบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ skip ไปก่อนเลยครับหนึ่งทีครับ มาเหอะคริส ผมมี120โปรอยากให้เปิดให้จังครับ ผม 141 ตลอดครับ ผมก็ 141 ตลอดนะครับ เมื่อกี้เป็นโอ้โห โอ้โหเยเรน่าเล่นเราแล้วฮะจังหวะนี้ เรื่อยๆครับ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ขอคริสอีกตัวหนึ่งนะ เพื่อนเดี๋ยวทำร้ายกันเลย ไป skip ไม่ จะไม่ skip แล้ว ช้าช้า ช้าช้าได้พาเล่มงามครับ มันไม่กระตุกอ่ะ มันไม่กระตุกอ่ะ มันต้องกระตุกนะครับ ถ้ามันกระตุกกับโอกาสออกมันถึงจะมานะครับ อีกครั้งนึงฮะ ไป เฮ้ย มา มาครับคุณชิด มาครับ เฮ้ย มันมาฮะ โรสุดท้ายพอดีครับคุณชิด ได้แต่ภาวนานะฮะ คริสนะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ แต่บอกได้คำเดียวครับ ว่าคริสนะฮะ เราจะไม่ skip นะครับ เราจะกดแบบช้าๆนะครับ มา 1 2 3 ครับ เสียงผู้ชายรอๆนะครับ ไป เอ้ย ตัวซ้ำ ตัวซ้ำฮะ โอ้โห มาครับ ขอให้มา มันไม่มา มันเป็นตัวซ้ำครับคุณชีต ผมเสียใจด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันตัวอะไรซ้ำนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ มันเป็นตัวซ้ำอ่ะ เสียใจอ่ะ วันเดอร์อีกสักปะ วันเดอร์อีกสักปะ <laughs> แกะหน่อย พอนุ่ม แกะหน่อย โอ้โห ช็อก เน้นๆ เฉียดเปียด ถือว่าคุณชิดได้นะครับ ได้ตัวบวกไปแล้วนะครับถือว่าคุ้มแล้วนะแต่ว่าไม่ต้องสุ่มคริสแล้วนะครับเดี๋ยวไว้รอหลุดเลทตัวอื่นนะครับคุณชิด เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับความเชื่อของผมครับในการเปิดกาชาครับเป็นไง มันคือความเชื่อส่วนตัวนะครับหรือมันก็คือดวงนั่นแหละเอาจริงๆ แค่ลองทำไปเรื่อยๆครับ แต่มันก็ได้มานะครับตัวแดงบวกซึ่ง ID ของท่านผู้ชมใน live stream ผมนะครับ ได้ตัวแดงบวก แต่ตัวละครของผมเองนะไม่เคยได้เลยอิจฉาเกินนะคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสนุกๆไปนะครับในการเปิดกาชานะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์ครับกดแชร์ครับแล้วกด Subscribe ช่อง OverLose เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ